การเมืองเนี่ยมีความหมายมีความสำคัญมากนะคะ การเมืองเนี่ยมันเกี่ยวกระทบความเป็นอยู่ของเรานะคะคนไทยทั้งประเทศเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยก็ต้องมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันแล้วก็ทุกคนก็เป็นเจ้าของประเทศนะคะเพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ยไม่ใช่จะเรียกว่าผู้ชายต้องมีส่วนทางการเมืองอย่างเดียวนะคะผู้หญิงนั้นก็ต้องมีส่วนทางการเมืองด้วยเรานะคะคือเจ้าของประเทศไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะรัฐธรรมนูญบัญญัติแล้วว่าบุคคลย่อมมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นผู้หญิงและผู้ชายต้องมีส่วนร่วมทางการเมืองนะคะเท่าเทียมกันหรือว่าจะต้องดูแลประเทศชาติรับใช้ประเทศชาตินะคะ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมาดูแลนะคะว่าใครจะมาเป็นตัวแทนของประชาชนนะคะใครจะมาเป็นรัฐบาลนะคะเราจะเลือกใครดีที่จะมาดูแลประเทศชาติบริหารประเทศนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องร่วมกันค่ะประชาชนทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมทางการเมือง